คนกลุ่มนี้ไม่ควรดื่มน้ำผสมน้ำมะนาวในตอนท้องว่าง จากคลิปที่แล้วที่พี่แก้วเว้าไปว่า กินน้ำมะนาวผสมน้ำในตอนตื่นนอนเนี่ยส่งผลดีอีหยังกับร่างกายแน่ ในคลิปนี้ก็เลยมาบอกว่ากลุ่มคนคนกลุ่มใดที่บ่ควรกินเนาะจ้ะเพราะว่าร่างกายของคนแต่ละคนมันบ่คือกันนั่นเอง กลุ่มแรกก็คือคนที่มีปัญหาในเรื่องของกระเพาะอาหาร ที่มันแบบบอบบาง รู้สึกว่าระคายเคืองกระเพาะอาหารดูหรือว่าเป็นโรคกระเพาะเนาะจ้ะกลุ่มนี้บ่ควรกินน้ำบักนาวแทะผสมน้ำในระหว่างท้องว่าง เพราะว่าน้ำมะนาวมันเป็นกรดพอเฮากินเข้าไปมันสิเฮ็ดให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารของเฮาได้เฮ็ดให้อาการกระเพาะกำเริบเพิ่มขึ้นนั่นเองจ้ะและข้อสองคนที่เป็นกรดไหลย้อน ในน้ำบักนาวหรือผลไม้รสเปรี้ยวพวกเนี้ยมันก็สิมีกรดซิเตรตเนาะจ้ะซึ่งมันเป็นกรด มันก็สิเฮ็ดให้กรดไหลย้อนของเฮาเนี่ยทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนั่นเองจ้ะและสุดท้าย มันสิเฮ็ดให้ฟันของเฮาเนี่ยผุกร่อนเร็วยิ่งขึ้น เพราะว่าในน้ำบักนาวเนี่ย มันมีกรดซิเตรตที่เว้าไปแหละ มันสิไปทำลายสารเคลือบฟันของเฮาเนาะจ้ะพอสารเคลือบฟันมันน้อย มันก็เฮ็ดให้ฟันของเฮามันผุง่ายนั่นเอง วิธีการป้องกันก็คือคันกินน้ำมะนาวเนี่ยบ่อยากให้ฟันผุก็ให้หลังดื่มน้ำมะนาวผสมกับน้ำเรียบร้อยเนี่ยอย่าเพิ่งไปแปรงฟันทันทีเนาะจ้ะอันนี้ก็สิซอยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ พอสมควรเลย นี่ก็เป็นข้อเสียของการกินน้ำมะนาวผสมน้ำในตอนท้องว่างนะจ๊ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชแก้วนำเนี่ยด้วยจ้า